สวัสดีครับ สวัสดีสหายสปอยก่อนเตะทุกช่องทางเลยนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับหน้าช่องของจอเรียกได้ว่าโอ้โหสดชื่นกันเลยทีเดียวนะฮะก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามมาเมื่อวานด้วยนะโอ้โหเมื่อวานทั้งตัวเน้นนะฮะตัวชุดโครงการเนี่ยมาหมดเลยทีเดียวนะครับนะทั้งแมนยูนะครับเมื่อวานนะผมก็ให้ไปที่กำแพงสูงนะครับนะก็น่าเสียดายนะครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับผมที่ก็โดนดึงสกอร์ไปนะครับผมถ้ารูปเกมนะครับผมแมนยูไม่โดนดึงนะครับอาจจะเปลี่ยนก็เป็นไปได้นะครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับโอ้โหตัวนี้เด็ดสุดๆเลยทีเดียวนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับก็ชนะไป สามศูนย์ นะครับเมื่อวานนะฮะก็สดชื่นกันไปนะครับส่วนอินเตอร์มิลานครับตัวนี้เด็ดจัดนะครับ สี่ศูนย์ ครับโอ้โหเรียกได้ว่าพอดีคำเลยนะฮะก็น่าเสียดายนะครับสำหรับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับผมที่ยกไปเพียงตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนทางด้านของอ่าลีนนะครับเมื่อวานนะเบียดชนะไปได้นะครับก็โดนดึงสกอร์ไปด้วยนะครับไม่งั้นจบ หนึ่งหนึ่ง นี่มองโกลิเย่สดชื่นไปแล้วนะครับแต่ก็ให้มุดลงดินไปเนี่ยก็สดชื่นกันไปนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับดิเฟนซ่าจาเตเซียตอนเช้าเนี่ยโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ขึ้นนำไปแล้วนะครับแต่ไปโดนนะครับตีเสมอนะครับมันก็ทำให้ไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับดิเฟนซ่านะครับก็เมื่อวานนี้เจ้าโครงการก็สดชื่นกันไปก็ยินดีกับ ทั้งพีๆหน้าช่องแล้วก็รวมไปถึงในหมู่บ้านของเราด้วยนะครับโอ้โหเมื่อวานชุดโครงการเราแตกอีกแล้วนะครับนะก็สดชื่นกันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับนะก็สำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสนใจนะครับนะสามารถไปติดต่อในอำเภอได้ที่หน้าช่องเลยนะครับนะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็สำหรับแนวทางฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับจอห์นก็เลือกมาให้หกคู่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับโปรแกรมมันอาจจะมีน้อยนะครับก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับตัวไหนที่เราไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าจอห์นก็จะเลือกมาให้นะครับผมตัวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับนะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับคิดเห็นยังไงนะครับขัดส่วนไม่ว่ากันนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกนะครับลีกโรมาเนียครับวันนี้โปโตซานี่ครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเฮอร์แมนสตัดนะครับที่ต้องบอกว่าโปโตซานี่เจ้าบ้านเนี่ยนะช่วงหลังมานี่นะครับสะกดชัยยังไม่เจอเลยนะครับก็ออกทะเลไปค่อนข้างไกลเลยทีเดียวแต่ยังดีที่ว่าวันนี้ตัวโปโตซานี่เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของตัวผู้เล่นสักเท่าไหร่นะครับแล้ววันนี้ได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านด้วยนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนเองนะครับนะส่วนฟอร์มภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดูทรงๆนะครับอาจจะไม่ดีมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าหากเราไปดูสถิติการเจอกันซึ่งแน่นอนว่าเป็นทางด้านของโปโตซานี่นะครับที่ค่อนข้างข่มกว่านะครับนะยังไม่เคยแพ้เลยและอีกอย่างครับวันนี้เป็นเกมในบ้านของโปโตซานี่แบบนี้นะครับซึ่งจอห์นเชื่อได้เลยว่าวันนี้เลทให้ทางด้านคู่นี้เสมอในเสมอกันแบบนี้นะฮะขอแนะนำไปที่โปโตซานี่ได้เลยครับในบ้านวันนี้ไม่แพ้อย่างแน่นอนฮะ ส่วนคู่ที่สองครับเราไปดูกันที่เซฟซี่ครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านของ ยู ที เอ อารัดนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยจากสถิติการเจอกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวนะครับนะก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับส่วนผลงานในลีกนะสำหรับทางด้านของเซฟซี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดูทรงๆนะครับยังไม่แพ้เลยนะครับเพราะโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยถือว่ามันค่อนข้างรัดกุมเลยทีเดียวนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งอกหักตกรอบในทางด้านของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์มาได้เนี่ยนะครับสภาพความพร้อมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านของเซฟซี่เองเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เจอกับทางด้านของ ยู ที เอ อารัดนะครับผู้มาเยือนที่ฟอร์มนอกบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนไม่ได้ นะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้ขอแนะนำไปที่เจ้าบ้านเซฟซี่เลยแล้วกันนะครับหนึ่งประตูในบ้านน่าจะมีอย่างแน่นอนนะครับนะ ส่วนคู่ที่สามเขาเราไปดูกันที่แคมบริดจ์ยูไนเต็ดลีกวันอังกฤษกันบ้างนะครับเจอกับทางด้านของเรดดิ้งนะครับซึ่งคู่นี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับทางด้านของแคมบริดจ์เนี่ยนะครับที่ค่อนข้างทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับนะก็ซัดไปแล้วถึงเจ็ดประตูนะฮะจากห้าเกมที่ผ่านมานะฮะส่วนทางด้านของเรดดิ้งนะครับที่ฟอร์มค่อนข้างจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับนะก็วันนี้มาเยือนด้วยนะครับแล้วก็ rate วันนี้ค่อนข้างให้ทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้นะครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับขออยู่ฝั่งแคมบริดจ์ยูไนเต็ดอุ่นใจกว่าครับเล่นในบ้านวันนี้นะครับบอกเลยว่าวันนี้แคมบริดจ์ไม่แพ้อย่างแน่นอนนะครับแย่สุดคือเสมอหูขาด ส่วนคู่ที่สี่ครับเราไปดูกันที่คอนเฟอเรนซ์ลีกใต้อังกฤษกันบ้างนะครับเชมฟอร์ดครับวันนี้เจอกับทางด้านของเฮลมอนแฮมสตรีทนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยจากสถิติการเจอกันเนี่ยก็ต้องบอกค่อนข้างสูสีเลยนะครับแล้วก็เป็นคู่ที่ค่อนข้างมีประตูเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝ่ายนะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้นะครับนะกำแพงสูงต่ำเปิดมาที่ สองจุดห้า แบบนี้นะครับนะข้อลุ้นไปเลยนะครับคู่นี้ไปลุ้นประตูที่สามเอาได้เลยนะครับสดชื่นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็คู่นี้แนะนำบอลสดด้วย สี่สิบห้า นาทีแรกมีโอกาสที่จะมีประตูเกิดขึ้นตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับนะส่วนหน้าบอลคู่นี้ครับเจ้าบ้านแน่นอนว่าวันนี้ได้เปรียบเขาเล่นในบ้านนะครับฟอร์มในบ้านเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเลยยังไม่แพ้เลยนะครับก็มีโอกาสที่จะเบียดชนะได้อย่างน้อยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้อยู่ฝั่งเจ้าบ้านอุ่นใจกว่านะครับสำหรับหน้าบอลฮะ ส่วนคู่ที่ห้าครับเราข้ามไปดูกันที่บอลเช้ายูเนียนซานตาเฟ่เจอกับทางด้านของซานโลเรนโซกันบ้างแล้วกันนะครับวันนี้ต้องบอกว่าทางด้านของซานโลเรนโซเนี่ยฤดูกาลในลีกที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้ววันนี้มาเยือนเนี่ยนะครับก็ต้องบอกรูปเกมเนี่ยไม่ได้เป็นรองเลยแล้วก็สถิติการเจอกันของคู่นี้ก็โอกาสที่จะมีประตูเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้จอห์นมองว่าสองประตูเนี่ยมีอย่างแน่นอนครับนะฮะก็ไปลุ้นประตูที่สามเอาได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้ฮะ นะครับส่วนหน้าบอลคู่นี้ขอแนะนำไปที่ซานลอเรนโซได้เลยครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับวันนี้ซานลอเรนโซน่าจะบุกมาแบ่งแต้มได้เป็นอย่างน้อยแน่นอนฮะ ส่วนคู่สุดท้ายครับปิดท้ายเราไปดูกันที่โคลัมเบียดิวิชั่นหนึ่งกันบ้างแล้วกันนะครับนะอองเซ่กันดาครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านของแอตเลติโกฮิวล่านั่นเองนะครับซึ่งคู่นี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกคู่นี้สถิติการเจอกันเนี่ยเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับแล้วก็เวลาสถิติกันดัสเนี่ยมาเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าค่อนข้างแพ้ยากอยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้ถ้าให้เลือกเชียร์นะครับนะขอแนะนำไปที่อองเซ่กันดาได้เลยครับนะฮะแนะนำว่าในบ้านมีอย่างแน่นอนครับหนึ่งประตูนะครับนะไม่แพ้อย่างแน่นอนครับแล้วก็คู่นี้นะครับนะสำหรับใครที่ต้องการที่จะมองทางด้านของกำแพงสูงต่ำนะครับนะจอนขอแนะนำไปที่กำแพงสูงครึ่งแรกครับบอกได้เลยนะครับว่าคู่นี้นะครับมีโอกาสที่จะมีประตูเกิดขึ้นในครึ่งแรกอย่างแน่นอนนะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับแนวทางฟุตบอลมันเดย์ในคืนนี้นะครับถ้าชอบก็ตามมาได้นะครับที่เหลืออยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับถ้าไม่ชอบก็ข้ามได้ข้ามนะครับสำหรับคืนนี้นะครับนะส่วนในครอบครัวเดี๋ยวจอนจะไปเลือกให้อีกทีหนึ่งนะครับใครสนใจนะครับอยากจะเข้ามาในหมู่บ้านนะครับเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับชุดโครงการและก็ตัวเน้นคืนนี้ของจอนนะครับนะคืนนี้ขอทุกท่านโชคดีครับเฮงรวยๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ